วัสดีครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายรถจักรไอน้ำนะครับ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของ พระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ หรือก็คือวันเกิดพระราชินี หรือก็คือวันแม่นะครับ ผมจะมาถ่ายรถจักรไอน้ำนะครับ วันนี้ ก็จะเป็นตอนนี้ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ที่รถพญาไทนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมขบวนแรกเลยนะครับ เป็นขบวนรถ ธรรมดาที่สองแปดหนึ่งนะครับกรุงเทพกบินทร์บุรี ก็นี่คือชมระหว่างรอรถจักรไอน้ำนะครับ เสียงไม้กั้นนะเหมือนเดิมเลย โหที่นี่ยุงเยอะมากนะครับ รถดีสลางโตคิวนะครับ
โอนเข้ามาไหนไม่โอนเข้าบัญชีแม่เหรอ โอนเข้าบัญชีมันไปเลย โอนเข้าบัญชีมันมันมีบัญชีเหรอ ไม่รู้มันมันเข้าใจ
ขนำเป็นรถดีสลางโตคิวหมายเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์หกครับ
พญาไท ใช่ อาจจะได้ออกช่องช่องเล็ก
ไปแล้วนะครับสำหรับขบวนนี้เมื่อออกจากที่รถพญาไทไปแล้วจะไปอยู่รถส่งผู้โดยสารที่สถานีรถไฟมักกะสันเป็นสถานีต่อไปนะครับ ก็เป็นขบวนแรกสำหรับการขั้น การก็คือเป็นขบวนแรกสำหรับการชมรอรถจักรไอน้ำนะครับ ของสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมรถไฟขบวนต่อไปนะครับ ก็เรามาชมขบวนถัดไปเลยนะครับ เป็น ขบวนรถชานเมืองที่สามแปดแปดชุมทางฉะเชิงเทรากรุงเทพก็นำไม่ได้หัวจากอัลสตอมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอัลสตอมหมายเลขอะไร ขออภัยที่กล้องสั่นนะ เพราะว่ายุงเยอะ โอ้บีบสนั่นเลยครับเมื่อกี้ ตอนนี้ดูรถจักรไอน้ำ รถจักรไอน้ำยังไม่มานะครับ เอาสต็อปกลับคืนมาแล้วครับ มาแล้วครับเอาสตอม หมายเลข สี่หนึ่งสามเก้าครับ นี่ครับบรรยากาศก็โล่งพอควรนะครับ ไม่รู้เห็นภายในหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นรถชานเมืองครับรถชานเมืองรถธรรมดารถท้องถิ่นจะมีแต่ชั้นสามแล้วจะไม่มี ชั้น จะไม่มีพวกชั้นสองชั้นหนึ่งเลยนะครับ อ่าไปแล้วครับ ก็จากขบวนนี้ครับเมื่อออกจากที่รถพญาไทไปแล้วจะไปอยู่รถส่งผู้โดยสารที่ที่รถอุรุพงษ์เป็นที่ต่อไปนะครับ ไปแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมาชมรถจักรไอน้ำกันนะครับ แล้วรถไฟที่เรารอคอยนะครับ ก็คือรถจักรไอน้ำนะครับขบวนรถพิเศษ นำเที่ยวที่ เก้าศูนย์สาม กรุงเทพชุมทางฉะเชิงเทรา จะวิ่งผ่านที่ที่รถพญาไทนะครับ มาดูกันนะว่าจะนำนำมาโดย รถจักรไอน้ำแปซิฟิกหมายเลขอะไร เป็นแบบ one day trip นะวันนี้ แต่ล่าช้ามาหน่อยครับรถจักรไอน้ำนี้ โอ้หวีดมาลั่นมาแต่ไกลนะครับ โหลั่นมาครับรถจักรไอน้ำ อันนี้เป็นครั้งครั้งแรกผมนะครับที่ได้ถ่ายรถจักรไอน้ำ แต่ว่าเป็นครั้งที่สามนะครับที่ได้ดู จะมานะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่ารถจักรไอน้ำจะไปนครปฐมนะแต่ปรากฏมันไปฉะเชิงเทรา โอ้วินลั่นมาแต่ไกลแล้วครับ วิ่งผ่านนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอด มาครับ เจ อาร์ West ปิดท้าย ไปแล้ว สถานีต่อไปที่ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวที่ เก้าศูนย์สาม จะจอดนะครับ คือสถานีรถไฟมักกะสันนะครับ โหสุดยอดนะครับ สุดยอดมาก ไปแล้วครับรถจักรน้ำ ก็วิ่งช้าๆนะครับ เมื่อกี้แบบเร็วมากเลยนะตอนวิ่งผ่าน แต่ในตอนนี้เหมือนน่าจะหยุดนะครับ ก็จะหยุดรอจุดตัดอีกจุดนึงนะครับ อ่าออกแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มารวมรถจักรไอ้นะมาถ่ายรถจักรไอ้นะครับที่ที่รถพญาไท ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ